คลิปนี้มาพูดกันเรื่องใบทุเรียนหน่อยนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยในช่องผมเนี่ยจะมี คลิปมันจะมีอยู่3แบบนะครับคือ ปลูกให้รอดนะครับ ปลูกทุเรียนสวนใหญ่แบบธรรมดานะครับ แล้วก็ การที่อยากให้เขาแบบสวยกระโดดนะครับ สวยแบบสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ คลิปมันมีหลายเลเวลเนาะบางทีผมสื่อสารไม่ตรงเนาะแป๊บนึงเดี๋ยวผมให้ดูเนาะ ผมขอบคุณนะครับ ผมไม่ได้เอามาแขวนหรือว่าอะไรนะครับ ผมเป็นการขอบคุณนะครับ ที่พี่เขา คอมเมนต์มานะครับ บอกว่าจากที่ดูแล้วมันไม่ได้ขาดธาตุรองสังกะสี ใบมันมีถ้าขาดสังกะสีเนี่ยใบมันไม่มีทางใหญ่ ใบมันจะเล็ก เขาบอกว่าใบทุเรียนสมบูรณ์ดีมากนะครับ ใส่แค่สูตรเสมอ ใบแก่ใบหนา เพราะธาตุรองมันไม่ได้ขาดง่ายขนาดนั้นโอเคนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ ในเรื่องคลิปของผมเนาะมัน แบ่งเป็นประจำเลยนะแม้แต่เรื่องปุ๋ยผมก็เลยพูดชัดเจนไม่ได้ตลอดนะครับ ผมก็ต้องมาแบ่งเรื่องผู้ปลูกไว้กินเองนะครับ มันก็ไม่ต้องดีเลิศนะครับ ไม่ต้องดีเลิศไม่ต้องงามกระโดดอะไรขนาดนั้น ผู้ปลูกที่เป็นทำธุรกิจนะครับทำเป็นธุรกิจก็ปลูกเยอะ4 ไร่ 5 ไร่ แต่ว่ายังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ กลุ่มนี้ก็ขอให้เขารอดนะครับเขาสวยในระดับหนึ่งนะครับ ใบไม่ร่วงใบไม่หล่นกิ่งไม่แห้ง โรคไม่เข้าลาแมงไม่กินก็พอแล้วนะครับ กับส่วนที่เป็นสวยกระโดดนะครับ สวยกระโดด อันนี้ผมพยายามแทรกเข้ามาตลอด ผมพยายามสอนวิธีดูใบนะครับ สอนวิธีดูใบ ในกลุ่มที่ต้องการความ กระโดด สวยกระโดดนะครับ สวยขั้นสุดนะครับ ผมพยายามแทรกเข้ามาแต่บางทีก็ผมอาจจะสื่อสารไม่ตรงเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ดูที่พี่เขาคอมเมนต์ก่อนเนาะกับเรื่องการทำทุเรียนเนาะทุเรียนมันมีหลายสูตร มีหลายแนว มีหลายอาจารย์ มีหลายครูนะครับ มีทุเรียนหลายแนวนะครับ ที่ปฏิเสธการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยขี้ต่างๆ อย่างชัดเจนบอกไม่ใส่บอกมันเปลือง บอกอันตรายนะครับ มีนะครับ ใส่อย่างมากก็แค่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอ แต่สำหรับผมนะผม เป็นการบอกข้อมูลในช่องในสวนผมนะครับ ผมเอาข้อมูลในสวนผมมาทำคลิปนะครับ แล้วก็เป็นการบอกข้อมูลในสวนนะครับ ซึ่งสวนผมเนี่ยใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์อยู่แล้ว ผมก็ต้องชูเรื่องปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ผมก็ต้องชูเรื่องนี้อยู่แล้ว ที่สำคัญนะครับ ทุเรียน เป็นพืชที่ใช้ธาตุอาหารครบมากจริงๆนะครับ ครบทั้ง17ชนิดเลย ใช้น้อยใช้มากก็ต้องใช้นะครับ โอเคมาดูกันดูดีๆนะครับใบทุเรียนใบนี้ผมกับไปยางเลาะหาต้นที่เขาสมบูรณ์นะครับไปเลาะหาอันใบมัน <laughs> กว่าจะเจอนะครับ อันนี้คือรูปใหญ่ background นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปเต็มๆเนาะแต่ว่าตัวนี้ดูเทียบกันชัดๆก่อนนะครับ เหมือนจะสมบูรณ์นะครับแต่คุณดูดีๆจมูกมันเรียวนะครับ จมูกมันเรียว แล้วผมว่าสิ่งที่จะทำให้ใบมันเต็มนะครับและใบมันเขียวใบมันเงานะครับ ที่สำคัญเลยคือแคลเซียมกับแมกนีเซียมนะครับและก็สังกะสีนะครับมีส่วนนะครับผมไม่ได้บอกว่าขาดจน ต้องหาอะไรมาฉีดหาอะไรมาเติมนะครับ ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรคือถ้าเราต้องการให้มันสวยขั้นสุดนะครับสวยขึ้นไปอีกนะครับ สวยขั้นกว่านะครับสวยกว่านี้งามกว่านี้วอทั้งสันนอกครับ ท่านจะเห็นว่าใบทุเรียนนี้ใหญ่ก็จริงนะครับยาวก็จริงนะครับแต่จมูกมันเรียวมาตั้งแต่กลางใบเลยเห็นไหมครับนี่ มันเรียวลงมาตั้งแต่กลางใบเลยครับแล้วจมูกมันเป็นแหลมๆเห็นไหมครับ คือถ้าจะให้พูดกับกลุ่มที่เขาใช้ปุ๋ยสูตรเสมอเป็นหลักแล้วก็ปฏิเสธการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับแนวหนึ่งแต่ว่าผมขอพูดในฐานะส่วนที่ผม ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลักนะครับแล้วก็อยากชูเรื่องปุ๋ยอินทรีย์สำหรับการทำทุเรียนนะครับ กับรูปที่ผมแปะเข้ามาทับข้างบนเนี่ยนะครับ คุณจะเห็นว่าใบเขาอ้วนนะครับเห็นไหมใบมันอ้วน ไอ้รูปที่เป็น background นี่มือผู้หญิงนะครับอันนี้มือผมมืออ้วนๆนี่แหละครับ หนักประมาณ80นี่แหละ <laughs> ใบทุเรียนเขาอ้วนนะครับอ้วนแล้วก็จมูกเขาน้อยมากเห็นไหมครับเขาอ้วนมาจนถึงจมูกเลยตัวนี้มันเลียวมาตั้งแต่กลางใบเลยนะครับ ดูดีๆนะครับเขาเลียวมาตั้งแต่กลางใบเลย ถามว่าโอเคไหมโอเคนะ โอเคก็ใช้ได้ครับแต่ว่าสำหรับคนที่อยากให้สวยขึ้นไปอีกนะครับงามขึ้นไปอีกครับ งามขั้นกว่างามอีกงาม ไม่พอเนี่ยดูดีๆเห็นไหมครับ เขาเลียวมาเลียวทั้งหมดเลยนะครับนี่ใบที่อยู่ในต้นนี้นะครับเลียวมาตั้งแต่นี่เลย ถ้าเกิดว่าเขาเป็นใบเดียวหรือสองใบผมก็จะปล่อยผ่านนะเป็นทั้งต้นก็แสดงว่า ไม่พออาจจะใช้คำว่าขาด ผมใช้คำว่าขาดมันก็เลยรุนแรงไปอาจจะเป็นแบบไม่พอนะครับไม่พอสวยไม่สุดนะครับ หรือว่างามไม่เหมือนกัน <laughs> ก็จำเขาอันมักผู้หญิงแหละครับก็งามบ่คือกันแหละครับงามไผงามมัน <laughs> ดูเรียวๆนะครับดูใบเรียวๆเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูเห็นไหมเรียวมาตั้งแต่กลางใบเลยนะครับ เนี่ยใบนี้มันเต็มเห็นไหมครับ ใบนี้เต็มมาเลยนะครับเนี่ยเต็มมาเลย เนี่ยอยู่ในล็อตเดียวกันเห็นไหมครับนี่คนละต้นนะครับคนละต้นกับตะกี้เนี่ยแต่เรียวมาตั้งแต่กลางใบเลยใบ มัน ทรงชะลูดอะผมก็บอกไม่ถูกมันไม่อ้วนนะครับใบเขาจะไม่อ้วนนะใบเขาจะทรงชะลูดนะครับแล้วก็ยาวนะครับเขาโตมาด้วย ไนโตรเจนสูงนะครับ ปุ๋ยไนโตรเจนสูง อันนี้ สำหรับผู้ที่ไม่อยากรู้ก็ผ่านไปเลยครับ มันไม่ได้สาระสำคัญอะไร แต่ว่าสำหรับคนที่อยากให้มันงามขึ้นไปอีก สวยขั้นสุดขึ้นไปอีกนะครับ งามกว่านี้อีกนะครับ คือไม่พอใจเป็น challenge สำหรับตัวเองทำแล้วมันตื่นเต้นดีทำแล้วมันท้าทายดี ก็ลองดูครับ ท่านจะเห็นเลยเนี่ยเห็นไหมทั้งต้นเลยครับเนี่ยต้นใบมันชะลูดชะลูดนะครับ ใบมันจอยๆเงาๆนะครับ มันไม่เหมือนกับใบนี้นะครับ เห็นไหมใบนี้เขาอ้วนนะครับ ใบเขาอ้วน จมูกมาเกือบเต็มเลยนะครับ ก็ คลิปต่อๆไปเวลาทำคลิปเนี่ย ผมจะชัดเจนลงไปนะครับ ชัดเจนลงไปพยายาม ชัดเจนลงไป ในคลิปนะว่าเป็นผู้เบื้องต้นระดับกลางแล้วก็สวยขั้นสุด คือบางทีผมก็ไม่ได้อธิบายเนาะ ก็คือเรารู้ไว้เป็นความรู้นะครับว่ามัน ธาตุอะไร มีผลต่อใบยังไงนะครับ จริงๆผมอธิบายตั้งแต่ พระอาทิตย์เกี่ยวอะไรกับการ สร้างน้ำตาลนะครับ มีปัจจัยอะไรบ้างในการสร้างน้ำตาลของใบหน้าใบโคลโรฟิลมีคลิปที่ผมทำเชิงวิชาการนะครับ แสงมาตกกระทบนะครับ แล้วก็มันเกิดปฏิกิริยาอะไรกันมันทำอะไรกันทำให้ใบมันเขียวมันเข้มผมก็เคยทำไปแล้วเนาะใบนี้อยู่ในระยะเดียวกันนะครับ ใบสองใบเนี่ยผมถ่ายมาเนี่ยอยู่ในระยะเดียวกันนะ แต่กล้องบางทีมันก็บูทไม่บูทแสงถ่ายกลางวันถ่ายตอนเช้า ฟ้าครึ้มนะครับ ฝนตก เมื่อวานฝนตกทั้งวันนะครับ เมื่อคืนก็คืนก่อนก็ทั้งคืน เมื่อคืนนี้ก็ทั้งคืนนะครับ ตื่นเช้ามาตอนนี้ประมาณ 10 โมงกว่าแล้วก็ยังไม่มีแดดนะครับ มันก็เลย กล้องมันก็เลยบูทสีนะครับ อันนี้ถ่ายตอนมันมีแดดเนาะแต่ว่าใบทุเรียนนี่อยู่ในระยะเดียวกันนะครับ ระยะเดียวกัน ถ้าเกิดว่าระยะนี้มันเต็มมันก็จะเต็มครับ ใบเขียวแล้วเขาก็จะเต็มแบบนี้ แต่ ใบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะอ้วนขึ้นหรือว่า จมูกจะเพิ่มขึ้นก็ไม่เยอะนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเขียวไปทั้งแบบนี้แหละครับ เนาะผมอธิบายให้เข้าใจเนาะถ้าผมอธิบายไม่ชัดเจนผมขอโทษด้วยนะครับ ผมขอโทษ แต่ว่าผมก็ อยากขอบคุณพี่เขาเนาะพี่เขายังคอมเมนต์ดีๆนะครับ ยังคอมเมนต์ ยังเป็นเชิง ข้อมูลคุณข้อมูลผมเนาะยังคุยกันดีๆนะครับ ไม่เปิดมาด่านะครับ ผมขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณจริงๆ ผมขอบคุณเป็นทุเรียนเนาะพูดง่ายๆว่ามันมีหลายสายมีหลายวิธีมีหลายครูมีหลายอาจารย์นะครับ แล้วแต่สวนไผ่สวนมันเนาะครับ สำหรับสวนผมผมคิดว่าปุ๋ยอินทรีย์มันดี ผมก็จะพยายามชูตรงนี้นะครับ ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ